ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอา จวดๆมาเด้อ อืมพี่น้องมันจะแสบบอฝีมือนางงาม ทำเองก็กินเองก็นะคะท่านผู้ชม เบิ่งตัวใหญ่ๆอวบๆพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะก็จะต้องแต่งหน้านิดนึง ด้วยใบโหระพาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะอู้ตัวใหญ่มากเลย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บ อามาเรามากินกันดีกว่าเนาะไป เราไปกินอาโชซิเนี่ย น่าแซ่บไหมท่านผู้ชม
Mm.
หอมพี่น้องเบิ่ง จะแซ่บมามากินด้วยกันจ้า โชซิอันเนี้ย อืมพี่น้องจะเบิ่งใจโชว์ชุกโครสซิ เนี่ยพี่น้องจ๋าเห็นบ่มันอวบบ่เลยนี่ สวัสดีค่ะ
Cow.
วันนี้เราจะมากินอะไรคะ What we eat today?
The cockle shells. It's not cockle, it's Venus, Venus shells.
Venus shell นะคะ ก็คือหอยนะคะ โอเค taste เลยค่ะ แซบหรือบ่แซบคะ take ตัวใหญ่ๆเลย big big one เลยค่ะ
Oh, look.
ลูกตัวใหญ่แห้งพี่น้องจะเบิ่งจ้าก็จะแสบแห้ง
Very big.
ใหญ่แห้ง เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ โอ้ยตัวใหญ่แห้งพี่น้อง น้ำลายไหล น้ำลาย จวกๆเอา
Oh, look.
taste เลยค่ะแซ่บบ่ อืม
Mm.
กรุบกรอบ เราต้องอ่าแช่น้ำไว้นะทุกคนทุกเดือนอ่าทุกปีก็จะบอกนะว่าแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนเขาจะได้ไหนบ่ เลก้าไหม
Lekker.
เลก้านะคะ นี่โชว์สิคะอวบอวบอวบเนาะวิมเนาะโชว์ so fat เนาะ so fat เนาะเนาะ
Yeah, big ones.
Big one นะมันก็ fat ด้วยนางงามกินนะคุณผู้ชม อืมตัวใหญ่ๆด้วยจ้ะ จะแสบเห็นนางงามกินแล้วก็อยาก
Mm. Mm.
ขอเสียมึงเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้วนๆเลยเนี่ย นายกิน mushroom เสียเนี่ยมี
Very nice.
mushroom ด้วย นั่นแหละ mushroom อยากกินไม่ใช่เหรอใช้ฉันใส่ mushroom ให้ สูตรไผสูตรสันสูตรเธอสูตรสันสูตรฉันสูตรไผสูตร <laughs> mushroom แซ่บบอ
Mm. Krokant.
ก็กั้นเตี๋ยเอาเดี๋ยวโชว์ซิอันเนี้ย อืมพี่น้องจะเบิ่งใจโชว์ชุกโครสสิ เนี่ยพี่น้องจ๋าเห็นบ่มันอวบบ่นี่อวบแห้ง ดูดเลย สุดๆ from the shell เลยวิม original อ่ะสุดๆ from the shell เลยนี่ อืมเสียงสุดๆ
Mm.
พี่น้องมาเด้อใครอยากจะกินกับนางงาม เดี๋ยวความแสบความนัว
Nice.
เนี่ยมันยังเหลือตั้งหลายตัว เหลือแล้วก็แบ่งให้คุณน้องป๊อกไปด้วยนะคะนี่นี่ต้นนี้ก็อวบเห็นบ่โซ่นะ เห็นบ่ อวบ have sand ไหมไม่มี sand เนาะ
No.
เพราะว่าเราแช่น้ำแช่น้ำทะเลเท่านั้นนะคะหนึ่งคืน หรือบางคนก็ ต้มเลยต้มแล้วก็ล้างจกล้วงมันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าไม่อยากจะถ้าไม่อยากจะแช่น้ำเนาะ ต้มเลยก็ได้ แต่ว่าเรามาแช่น้ำเราก็จะได้อันนั้นนะเราก็จะได้ความความ เราจะได้ความกินทั้งเปลือกแบบสี่พี่น้องจ๋ากินทั้งเปลือกสีมันก็แซ่บเพราะว่า มันได้อรรถรสมากกว่าถ้าเราแกะเอาเปลือกมันออกนั่นเนี่ย มันจะไม่ได้อรรถรสขนาดคอยบอกว่าจะต้มไว้แล้วก็ โชว์จานโอเคค่ะนางงามใส่สปาเกตตี้นะ นางบอกว่าไม่เอาฉันจะกินทั้งเปลือกนางบอกเพราะว่าถ้าได้ดูจากเปลือกแล้วมันจะฟินนางว่าสิพี่น้อง
Mm.
เห็นบ่จ้ะตัวนี้นี่เป็นตาแซ่บ นี่เห็นบ่อวบอวบนี่ นี่ตัวนี้ this one นะวินอวบอวบมากเลย เบิ่งไกลจ้ะอุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินกันนางงาม นี่จ้ะไปเก็บมาก็ต้องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องจ๋านั่นนะ ออกบ่ล่ะนั่น ดูดเลย
อืม
เสียงเสียงดูดนะอีพ่อเอเม
อร่อย
อร่อยหลายบ่คะ นี่ แล้วซดน้ำหน่อยสิ taste some soup ซิซุปมันเป็นยังไงบ้างรสชาติซุปน่ะ taste ซุปน่ะมันแซ่บบ่ รสชาติซุปมันเป็นจั่งใดล่ะเธอ ผัดเองกินเองนะคะสอน
อืม
บัดนี้คุณครูก็สิ
Nice.
คุณครูก็สิสอบเด้อบัดนี้ว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเป็นบ่พี่น้องจ๋า แซ่บติ
แซ่บ
ข้อยขอกินหน่อยเด้อตักตัวหนึ่ง นี่พี่น้องข้อยสิกินตัวนี้ดอกเห็นบ่ เด้อเอาเอามา อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
หอมโหระพาเนาะหอมหอมโหระพาเนาะ
All about nice.
หอมโหระพาให้พี่น้อง แซ่บดูดเลยวิม Take from the shelf เลย อืม
อืม
บอกแล้วว่าจะสอนฝรั่งกินหอยบัดนี้หอยบ่เหลือแท้ๆ <laughs> พี่น้อง
อร่อยมาก
กินแบบไม่กินแบบไม่กินข้าวเลยนะคะ กินแบบไม่กินข้าวเลยนะคะนางชอบกินข้าวกล้องค่อยก็เลยผสมข้าวกล้องกับข้าว
ๆอืม
ข้าวขาวข้าวขัดให้นาง อืม
Very nice.
I the last one let we go take the big one where is the big one แซ่บพี่น้องมันเหนียวเหนียวหวานหวานแซ่บๆนัวๆ Take the nice nice one
Look.
น้าหมอดูสิมันอ้วนมากเลย
Big one.
อ่ะ taste เลยค่ะ and we go นะคะคุณนะดึงเขาแต่สิบ่ออก
Mm.
แซ่บบ่แซ่บหลายเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องข่อยขอกินก่อนตัวหนึ่งแล้วข่อยก็สิไปดอกนี่พี่น้องข่อยจะขอกินตัวหนึ่งเด้อแล้วข่อยก็สิไปพี่น้องจ้านี่จ้ะแซ่บอืมดูมันออกสดๆเลยแซ่บเนาะคุ้มค่าอีหลีเก็บมาสดๆมันจะเด้งนะแต่ว่าถ้ามาใส่ช่องฟิตมันจะหนืดๆหน่อยนะเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดติดตามคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะกินคำสุดท้ายคำสุดท้ายแล้วก็จะไปได้เร็วๆเข้าอ่ะ test test อืม
Mm.
แซ่บอ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บ